สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ LG G5 กันสักหน่อยครับ ด้วยความที่เป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงมาในปี สองพันสิบหก ทาง LG จึงจัดเต็มกับ G ห้า อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีหลายๆส่วนที่เปลี่ยนไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้วัสดุ ในครั้งนี้นั้นจะไม่ใช่พลาสติกโพลีคาร์บอเนตอีกต่อไปนะฮะ แต่ทาง LG เลือกใช้วัสดุเป็น fluid metal หรือว่าโลหะเหลวหล่อเป็นตัวเครื่องขึ้นมา ทำให้ตัวเครื่องมีความพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากเลยครับ ส่วนทางด้านล่างของตัวเครื่องนั้นจะยังคงสามารถถอดออกมาจากส่วนหลักของตัวเครื่องได้ ซึ่งตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เพื่อนๆสามารถเข้าถึงแบตเตอรี่และการ์ดสล็อตของ LG G ห้า ได้แน่นอน นั่นก็คือหมายความว่า LG G ห้า ยังคงเป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่เพื่อนๆสามารถถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ด้วยตัวเอง ในส่วนของสเปคก็ยังจัดเต็มไม่แพ้เรือธงรุ่นอื่นๆครับ โดย LG จะชูจุดเด่นว่าในส่วนของกรอบทางด้านล่างสามารถเคลื่อนย้ายได้ โดยจะมาพร้อมกับความสามารถในการเพิ่มโมดูลเสริมเข้าไปได้ด้วย ตัวอย่างครับ เพื่อนๆจะเพิ่มโมดูลที่เรียกว่า LG Campus Camera Grip เข้าไปเนี่ย คือโมดูลที่เพิ่มความสามารถให้กับกล้อง หรือว่าจะเป็น Bang and Olufsen ดี เอ ซี โมดูลที่เพิ่มความสามารถให้กับการถอดรหัสเสียง และมีอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะฮะเรามาดูในส่วนของกล้องกันบ้างครับ LG ได้มีการอัปเกรดไปพอสมควรเลยทีเดียว โดยเลือกจะใช้กล้องแบบเลนส์คู่ โดยในส่วนของกล้องด้านหลังนั้นประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์เลนส์กล้องสองส่วน ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ แล้วก็ตัวรองจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล โดยในการถ่ายรูปเนี่ยสามารถจะเลือกถ่ายจากกล้องตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ หรือจะเลือกใช้ทั้งสองกล้องไปพร้อมๆกัน เพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไปอีกได้อย่างมากมายครับ อย่างไรก็ตามในส่วนของกล้องหน้านั้นทาง LG ยังคงใช้กล้องความละเอียดที่ แปด ล้านพิกเซล นอกเหนือไปจากนั้น LG ยังได้มีการประกาศออกมาด้วยครับว่า G ห้า นั้นจะมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมสำหรับการใช้งานด้วยมากมาย ไม่ว่าจะเป็น LG สามหกศูนย์ Cam กล้องที่มาพร้อมกับความสามารถในการจับภาพได้ สามร้อยหกสิบ องศา หรืออาจจะมี LG สามหกศูนย์ วี อาร์ Headset แล้วก็ LG Rolling Bot Home Monitoring System อีกต่างหากนะฮะ เพื่อนๆที่สนใจรายละเอียดก็เข้าไปดูที่ notebookspec ดอท คอม ได้เลย อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube หรือกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ